ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาได้เป็นชิ้นงานแบบนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูนะคะว่าความสูงที่เราถักมาเพิ่มทั้งหมดเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ก็เราถักเพิ่มมา อีก สิบสาม แถวนะคะ รวมทั้งหมดตอนนี้เนี่ยเราถักทั้งหมด ยี่สิบสาม แถวนะคะ ความสูงตรงนี้ที่เราจะได้ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ แปดนิ้วครึ่งนะคะ ก็พอเราได้ความสูงที่ต้องการแล้วชิ้นงานเราออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการถักเก็บขอบชิ้นงานนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราถักได้ความสูงที่ต้องการแล้วนะคะ ตรงนี้ เราถักมาจบแถวตรงนี้นะคะ ก็ เราก็จะ ถักโซ่หนึ่งครั้งค่ะ แล้วเราจะเริ่มเก็บขอบชิ้นงานนะคะ ไปตามตัว ชิ้นงานของเรานะคะ เก็บทั้งหมดรอบเลยนะคะ ด้วยการถัก single crochet หรือว่าถักคอทอนะคะ ลาย single crochet หรือคอทอนะคะ ก็คือเป็นควักธรรมดา พอเพื่อนๆถักโซ่หนึ่งมาแล้ว เราจะถักเก็บเข้าด้านข้างก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นลาย เป็นลาย double crochet ใช่ไหมคะ จะได้ ลายคอทอสักประมาณสองลายต่อหนึ่งช่องนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆถักลายเข้าไปตรงนี้นี่นะคะ นี่คือลายคอทอนะคะ แทงเข็มลงในช่องเกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ เกี่ยวไหมลอดผ่านสองห่วงบนเข็ม เราจะเก็บลายไปแบบนี้ เพื่อนๆก็ลองเฉลี่ยลายลงไปนะคะ ใน ในด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็จะถักโดยประมาณ ลายที่เป็น double crochet หนึ่งลาย เราจะใส่คอทอไปประมาณสองครั้งนะคะ สองหลัก ตรงนี้นะคะจะเป็นมุมของชิ้นงานนะคะ ตรง ตรงก่อนที่เราจะรวบขึ้นไป ตรงนี้จะเป็นมุมของชิ้นงาน หลักมุมของชิ้นงานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ กลับเขาถักกลับเขามาทางนี้นะ ถักมาจนถึงมุมของชิ้นงานตรงนี้ เราก็จะถัก ถักไปสามครั้งนะคะ ตรงมุมชิ้นงานนะ ถักคอทอลงสามครั้งแล้วพลิกกลับมา มา ถักในฝั่งด้าน ด้านข้างล่างนะคะ เราก็จะถักคอทอต่อไป ตรงนี้ก็จะเป็นลายพอหนึ่งคอเหมือนกัน ก็ ถัก ตรงลายที่เราทำไว้ก็จะเป็นลายโซ่สามหรือพอหนึ่งคอนะคะ เราก็จะถักเฉลี่ยตัว หลักคอทอเข้าไปที่เก็บขอบนี้นะคะ ลายละ สองถึงสามหลักนะคะ ก็ในฝั่งนี้เพื่อนๆถักเก็บขอบนะคะ ให้ถึงมุมตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้เราก็ถักขอบมาได้สองฝั่งแล้วนะคะ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงฝั่งด้านล่างตรงนี้มันจะมีไหมตอนที่เราเริ่มต้นงานเหลืออยู่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆถักเก็บปลายไหมเข้าไปด้วยเลยนะคะ อ่า ตอนนี้พอเราถักมาถึง ฝั่งนี้แล้วนะคะ เราจะมาถักต่อฝั่งด้านข้างที่เหมือนกับฝั่งนี้นะ ก็เอ่อตรงนี้ให้เพื่อนๆนะคะ นับหลักฝั่งที่เรา ได้ทำถักเก็บขอบไว้แล้วนะคะ ฝั่งนี้นะ นับจำนวนหลักนะคะว่าเราถักมาได้กี่หลักนะคะ ก็วิธีการนับก็ดูจากตรงลายตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ลายตัว V ลายโซ่แบบนี้นะคะ ก็คืออันนี้ก็คือหนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก สี่หลักนะคะ ก็เพื่อนๆก็นับ จำนวนหลักนะคะ อย่างนี้นะคะ ตัว V อย่างนี้ก็คือหนึ่งหลักนะคะ นับจำนวนทำไมนะคะ ก็คือนับไป จนถึงจุด มุมของตัวชิ้นงานนะคะ ใส่ marker ไว้ก็ได้นะคะ ก็ พอมาฝั่งนี้ที่เราจะถัก เราจะต้องถักให้เขามีจำนวน หลักเท่ากันนะคะ คือเดี๋ยวเราจะประกอบชิ้นงานเข้าด้วยกัน ก็คือถ้าเรามีจำนวนหลักเท่ากันนะคะ เวลาเราประกอบชิ้นงานเข้าด้วยกันก็จะง่ายขึ้น จะได้ง่ายต่อการ เชื่อมต่องานนะคะ ก็ตรงนี้พอเราถักมาถึงมุมของชิ้นงานนี้แล้วนะคะ ตรงมุมนี้เราก็จะลง เป็น คอทอสามหลักเหมือนกับฝั่งที่แล้วนะคะ ตรงคอทอสามหลักเราก็จะให้หลักที่สองนะคะ เป็นจุดกึ่งกลางก็คือ เป็นจุดมุมของชิ้นงาน เราก็ใส่ marker ไว้นะคะ แล้วเราก็ กลับมาถักฝั่งด้านข้างค่ะ ตรงนี้เราก็ใช้วิธีเฉลี่ยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่มีหลักให้เรานะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ดู ให้ เท่าๆกับฝั่งที่แล้วนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆก็ถักเฉลี่ยตัว หลักไปแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมกับตัวฝั่งนี้เลย แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนๆมือใหม่ก็แนะนำว่าให้ถักแล้วก็ตัวหลักตรงนี้ค่ะ เขามีจำนวนเท่ากันนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เท่ากันจริงๆก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนเวลาเราเชื่อมต่องานเราก็อาจจะ ใช้วิธีเฉลี่ยแล้วก็ข้ามหลักไปนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมต่อประกอบชิ้นงาน แต่ว่า จำนวนให้ใกล้เคียงกันนะคะ เพื่อที่ชิ้นงานเราจะได้สวยงามนะคะ ต่อออกมาได้ง่าย ก็ เพื่อนๆถักมานะคะ ให้ถึงตรง ตรงนี้นะคะ ถักมาให้ถึงตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถัก เก็บขอบมาได้สามด้านแล้วนะคะ ในด้านถัดไปก็จะง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะมีหลักตัว double crochet อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เราก็จะถักไปตามหลักของเขาเลยนะคะ เราจะถักเป็นลายคอทอค่ะ หลักละหนึ่งครั้ง นะคะ แทงเข็มลงในหลักเลยนะคะ ถักไปตามหลักได้เลย อย่างนี้ค่ะ ฝั่งด้านข้างเมื่อกี้ถ้ากลัวจะหา หลักไม่เจอนะคะ ก็ มาร์คใส่ที่คั่นลายไว้ใน ลายสุดท้ายที่เรา ถักคอทอไว้ อันนี้ก็จะเป็นหลักของทางด้านข้างตรงนี้ แล้วก็หลักนี้ก็จะเป็นหลักแรกที่เราเริ่มต้นเมื่อกี้นะคะ เวลาเราเชื่อมต่องานเราก็จะได้ดูหลักตามนี้นะคะ หัวท้ายนะคะ เราก็มาร์กเอาไว้ก่อน แล้วก็ตรงด้านข้างนี้เราก็มาถัก คอทอเข้าไปนะคะ อย่างละหนึ่งครั้ง ก็เพื่อนๆก็ไปถักอย่างนี้นะคะ ถักคอทอเข้าไปหลักละหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนใน จุดมุมตรงนี้นะคะ ตรงกึ่งกลางนี้เราจะใช้เป็นลายคอทอนะคะ สามหลักลงในหลักนี้นะคะ เราจะถักคอทอสามครั้งลงในหลักเดียวกันตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะถักคอทอหลักละหนึ่งครั้งลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ถักมาให้ถึงตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูการจบงานตรงนี้กันนะคะ ก็ตอนนี้เราถักขอบมาทั้งหมดทุกด้านรอบแล้วนะคะ จนมาสุดตรงนี้นะคะ ตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ก็คือเราจะปิดงานด้วยการถักเลื่อนห่วงเข้าตรง หลักแรกนะคะ ก็แทงเข็มเข้าไปในหลักแล้วก็เกี่ยวไหมออกมานะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงบนเข็มเลย ก็จะเป็นการ ล็อกไหมนะคะ เลื่อนห่วงปิดแถว แล้วเราก็จะ ถักโซ่หนึ่งนะคะ ล็อกไหม เราก็ตัดปลายไหมได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาเป็นแบบนี้ เอ่อ เพื่อนๆไปถักชิ้นงานแบบนี้ให้ได้ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ถักแบบนี้ออกมา สี่ ชิ้น แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีประกอบตัวชิ้นงาน เราก็จะประกอบเป็นตัวเสื้อกันแล้วค่ะ เอ่อ พอเราได้ชิ้นงานแบบนี้มาแล้วนะคะ เราจะมาดูวิธีขั้นตอนต่อไปก็คือการประกอบชิ้นงานเข้าด้วยกันนะคะ ตรงนี้เราก็ เอ่อ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งด้านหน้าของชิ้นงานนะคะ เราก็จะใช้วิธีประกบเขาเอา เอ่อ ด้านหน้ากับด้านหน้านะคะ เข้าหากัน ประกบชิ้นงานเข้าอย่างนี้ แล้วเราจะเชื่อมต่อ เขาหนึ่งด้านก่อนนะคะ เราก็เอาไหมนะคะขึ้นมา เราก็ตรงนี้เราจะทำปมไหมก่อนนะคะ เอ่อ การเชื่อมตรงนี้จะใช้วิธีการเย็บก็ได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้เราจะใช้เป็นการถักคอทอนะคะ ถักคอทอก็คือ ในหลักแรกที่เพื่อนๆ เอ่อ ได้มาร์กไว้นะคะ หรือว่าตรงจุดมุม ของตัวด้านข้างนะคะ ก็แทงเข็มลงไปเลย แทงเข็มลงไปให้ ทะลุผ่านทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ของ สองแผ่นของชิ้นงานทั้งสองแผ่นเลยนะคะ เราแทงทะลุผ่านเข้าไปเลยนะคะ ในหลักแรก เสร็จแล้วเราก็เกี่ยวไหมออกมานะคะ เกี่ยวไหมออกมาแล้ว เราก็จะถัก เกี่ยวไหมผ่านทั้งสองห่วงบนเข็ม ก็คือจะเป็นการถักคอทอค่ะ อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็แทงเข็มลงในหลักถัดไปนะคะ ทั้งสอง ฝั่งเลย ทั้งสองชิ้นงานเลยนะคะ แทงเขาติดกันเลยนะ แล้วก็ ถักคอทอค่ะ ถักแบบนี้ไปบนทุกหลักเลยนะคะ หลักต่อหลักเลย นี่นะคะ ตัวชิ้นงานเขาก็จะติดกันแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งด้านในตัวเสื้อนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนอกที่เราจะใส่โชว์นะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ เขาก็จะติดกันแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือ เอ่อ เพื่อนๆก็ไปถักต่อนะคะ ยาวให้จบตรงนี้เลยนะคะ ตรงมุมของตัวชิ้นงานนะคะ ให้สุดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีจบกันตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ถัก เอ่อ เย็บประกอบชิ้นงานนะคะ เข้าด้วยกันแล้วนะคะ ก็มาถึงหลักสุดท้ายนะคะ ที่เรา เอ่อ ประกอบฝั่งนี้เข้าด้วยกันนะคะ ก็พอเราถักคอทอเรียบร้อยแล้ว เราก็ถักโซ่หนึ่งล็อกไหมเลยนะคะ แล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยตรงนี้ก็ชิ้นงานจะติดกันเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งด้านในชิ้นงานนะคะ ด้านในตัวเสื้อ แล้วก็อันนี้จะเป็นฝั่งด้านหน้า ด้านนอกของชิ้นงานนะคะ ที่เราจะใส่โชว์ด้านนอกนะคะ เพื่อนๆก็ไปประกอบชิ้นงานอีกสองแผ่นที่เหลือให้ได้ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้เราก็ประกอบชิ้นงานออกมานะคะ ได้เป็นแผ่นแบบนี้สองแผ่นแล้วนะคะ เราได้ประกบชิ้นงานไปแล้วนะคะ จากสี่แผ่นก็เหลือเป็นสองแผ่นแบบนี้นะคะ สองแผ่นใหญ่ ก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้เป็นตัวเสื้อกัน ให้สำเร็จเป็นตัวเสื้อนะคะ ก็วิธีนะคะ ตรงนี้เป็นด้านหน้าชิ้นงานนะคะ สองแผ่นนี้คือด้านหน้าชิ้นงานนะ ดูตะเข็บ ถ้าเป็นตะเข็บแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นด้านในของชิ้นงานนะคะ เราจะใช้วิธีเดิมค่ะ ก็คือเอาด้านหน้านะคะ ลงประกบเข้ากับด้านหน้าชิ้นงานค่ะ อ่า หันด้านหลังชิ้นงานหรือว่าด้านในของตัวเสื้อออกมานะคะ แล้วเราก็จะใช้วิธีต่อตัวเสื้อเหมือนวิธีที่เราต่อชิ้นงานตรงนี้เลยนะคะ ก็คือเราจะต้องอาต่อตัวเสื้อตรงนี้หนึ่งจุดนะคะ แล้วก็มาต่อฝั่งนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ เพื่อนๆใช้วิธีเดียวกันกับตรงนี้เลยนะคะ อพอเราประกอบเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวเสื้อมานะคะ ไปประกอบให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ประกอบชิ้นงานเข้าด้วยกันทุกจุดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาขั้นตอนต่อไปก็พลิกเอาตะเข็บเขากลับเข้าไปอยู่ฝั่งข้างในเสื้อนะคะ เราพลิกชิ้นงานแบบนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการถักสายเสื้อนะคะ แต่ว่าตรงนี้เราจะมาดูก่อนว่า เราถักมาตัวเสื้อความสูงอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตัวต่อตรงชายตรงนี้ก็จะประมาณอีกนิ้วครึ่ง ก็เท่ากับว่าแปดนิ้วครึ่งบวกกับนิ้วครึ่ง ตรงนี้ก็จะได้ความสูงของเสื้อประมาณสิบนิ้ว ก็ เราจะได้คำนวณว่าสายของเสื้อเราเนี่ยต้องการเพิ่มอีก กี่นิ้วนะคะ ที่จะได้ความยาวของตัวเสื้อ ตามความยาวที่เราต้องการ ส่วนความกว้างตรงนี้พอเราประกอบออกมาแล้วนะคะ ก็ เสื้อจะอยู่ที่ สิบหก จุดห้า ก็จะเป็นประมาณ สามสิบสาม นิ้วนะคะ ก็เป็นไปตามที่เรา ต้องการนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการถักสายนะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการถักสายของตัวเสื้อนะคะ ในเสื้อตัวนี้เนี่ยเรายังอยากจะ เพิ่มตัวขอบตัวเสื้อตรงนี้นะคะ ให้เขาหนาขึ้นนะ ตัวตรงขอบตรงนี้นะคะ ก็เลยจะถักเก็บตัวขอบริมเสื้อตรงข้างบนตรงนี้ไปพร้อมๆกับทำสายของเสื้อด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีกันนะคะ ก็เราจะเริ่มจากการทำปมไหมค่ะ เราก็จะมาต่อไหมเข้าตรงตะเข็บของตัวเสื้อด้านข้างนะคะ ก็แทงเข็มลงไปในหลักได้เลย หลัก เขาจะมีหลักที่เป็นหลักพอหนึ่งคอ เอ่อ ที่เป็นหลักคอทอไว้อยู่แล้วนะคะ เราก็ต่อเข้าตรงหลักไหนก็ได้ค่ะ ก็จะมีหลักไว้ให้เราอยู่แล้ว ก็แทงเข็มเข้าไป เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมลอดทั้งสองห่วงบนเข็มเลยค่ะ เป็นคอทอนะคะ แล้วเราก็ถักคอทอไปบนหลักถัดไปค่ะ หลักถัดไปเราก็ถักคอทอเหมือนกัน ตรงนี้ถ้าจะให้ลาย X นะคะ หรือว่าลายคอทอออกมาสวยงามนะคะ ก็แนะนำให้ถักด้วยวิธีการแทงเข็มเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหม เกี่ยวไหมจากเกี่ยวเอาเข็มทาบขึ้นข้างบนอย่างนี้ของเส้นไหมนะคะ เกี่ยว เกี่ยวออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน อย่างนี้นะคะ เอาเข็มขึ้นข้างบน เกี่ยวไหม อย่างนี้ค่ะ ตรงนี้เราจะถักไป ช่องละหลักละ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ นี่นะคะ ลายคอทอเขาก็จะออกมาเป็นลายแบบตัว X สวยงามนะคะ เพื่อนๆก็ถักไปบนหลักครั้งละ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ หลักละ หนึ่ง เอ็กซ์ ถักมาให้ถึงตัว X ตัวนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะเป็น เอ่อ กึ่งกลางของตัวเสื้อนะคะ เราจะถักมาถึง X X ตัวนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำสายกันค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาถึงหลักตรงนี้แล้วนะคะ ก่อนที่จะเป็น จุดกึ่งกลางของตัวชิ้นงานตรงนี้นะ ก็เราถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะถักสายค่ะ เราจะใช้วิธีการถักโซ่ขึ้นไปนะคะ โซ่ก็คือเกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็นับจำนวนไปด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำสายทั้งสองฝั่งให้เท่ากัน แล้วก็ถักไปอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ ถักโซ่ไปให้ได้ความยาวที่ต้องการนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้เราก็ถักโซ่มาได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็เราก็จะพลิกกลับมา ตรงเสื้อฝั่งด้านตรงข้ามนะคะ ที่เราจะต่อตัวสาย ตรงนี้เพื่อนๆไล่สายให้ดีนะคะ แล้วเราก็มาแทงเข็มลงบนหลักฝั่งนี้นะคะ เราแทงฝั่งด้านหน้าเลยนะ พลิกกลับมาฝั่งตรงข้ามเลยนะคะ แล้วเราก็แทงใน ในหลักที่ติดกับ ตัวจุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ ก็คือแทงในหลักนี้นะคะ แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ถัก X ลงในหลักนี้เลย จากนั้นก็ถัก X ในหลักถัดไปเลยนะคะ ถัก X ลงไปบนทุกหลักเหมือนเดิมเลยค่ะ ตรงนี้เราจะถัก X ลงไปทุกหลักหลักละหนึ่งครั้งนะคะ จนมาจบตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู วิธีจบตรงนี้กันค่ะตอนนี้นะคะ พอเราถัก X มา จนสุด ตรง จุดเริ่มต้นแล้วนะคะ วนมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วเราจะจบงานตรงนี้นะคะ ด้วยการ แทงเข้าไปในหลักแรกที่เราเริ่มต้นงานไว้นะคะ แทงเข้าไปในหลักตรงนี้เลย ที่เราต่อไหมไว้ แล้วเราก็เลื่อนห่วงออกมาค่ะ ถักเลื่อนห่วงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายไหมเลยนะคะ ตรงนี้เราจะตัดให้เหลือเยอะหน่อยนะคะ ตัดไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ให้ ใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะ แล้วเราก็ จะ มาเก็บปลายไหมตรงนี้นะคะ พอเราทำแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราตรงนี้คือ หลักแรกที่เราเลื่อนห่วงไปเมื่อกี้นะคะ เราจะแทง เข็มเข้าไปในหลักถัดไป แล้วย้อนกลับลงมาแทงเข็มลงในหลักที่เรา ถักหลักสุดท้ายนะคะ หรือว่าถักที่มีได้ หลักที่มีไหมโผล่มาข้างหนึ่งนี้นะคะ แทงกลับลงไปค่ะ เราแทงเก็บไหมกลับเข้าไปด้านหลังแล้วนะคะ ตรงนี้เรา สามารถที่จะมัดตัวไหม ปลายไหมเข้าไว้ด้วยกันตรงนี้ที่เป็น ไหมของจุดเริ่มต้นที่เรา ต่อไหมไว้ กับตอนจบงานเมื่อกี้เราก็มัดไปด้วยกันนะคะ เพื่อให้งานแข็งแรงยิ่งขึ้น เรียบร้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเก็บปลายไหมเข้าไปที่หลังชิ้นงานนะคะ
เพื่อนๆไปต่อไหมแล้วก็ทำสายอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้ได้แบบนี้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ